สวัสดีค่ะ 22 นาฬิกาติดตามทันข่าวทาง ThaiPBS กับดิฉัน Saruntorn K เวียงชัยนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะตกลงมาจากทางด่วนกาญจนาภิเษกจังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีผู้บาดเจ็บ 4 คน นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถที่สามารถบันทึกเหตุการณ์หลังจากรถกระบะทะเบียนป้ายแดงททหาร 8922 กรุงเทพมหานครเฉี่ยวชนกับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนมมกไก่ 5027 กรุงเทพมหานคร จากนั้นก็เสียหลักพุ่งชนขอบทางก่อนจะตกลงมาจากทางด่วนกาญจนาภิเษกช่วงบางพลีสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าด่านปากน้ำในตำบลบางยะแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะจนทำให้ผู้ที่โดยสารมากับรถกระบะบาดเจ็บ 4 คน จำนวนนี้สาหัส 2 คนค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนก็เข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ารถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูงแต่ว่าระหว่างผ่านจุดเกิดเหตุก็เฉี่ยวชนกับรถแท็กซี่ที่ขับมาในช่องทางซ้ายนะคะรถกระบะจึงเสียหลักพุ่งชนขอบทางก่อนจะตกลงไปด้านล่างค่ะ ซึ่งหลังจากพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันก็จะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้งก่อนดำเนินการตามกฎหมายค่ะ